สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับฮาร์ทนะครับใน Channel Hard Play Channel นะครับวันนี้นะครับฮาร์ทก็จะมาแกะพัสดุนะครับแต่ไม่ใช่พัสดุที่สั่งแต่อย่างใดนะครับเป็นพัสดุจาก FC นั่นเองนะครับคือเป็นอะไรที่น่ารักมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวมากๆเลยนะครับคือแบบดีใจมากๆนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ก็ คือเป็นพัสดุแบบกล่องนะไม่ใช่แบบซองก็ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบซองละเธอ ก็อันนี้นะครับก็จะส่งมาจากเด็กหญิงอภาวันบูรณะแล้วก็เด็กหญิงบุญยมาศบูรณะนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับต้องขอประทานอภัยนะครับ ก็ อยู่ จังหวัดเดียวกันกับฮาร์ทเลยนะครับแต่ว่าน้องของเขาอยู่ในเมืองนะครับส่วนตัวฮาร์ทก็คือ ส่วนบ้านของฮาร์ทมันแยกออกจากในเมืองนะครับก็ไม่ได้อยู่ในป่าละบ้านฮาร์ทอ่ะ ก็ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ น้องเขามี IG ด้วยนะครับก็ตามนี้เลย อย่าลืมไปฟอลนะครับก็ ไม่รู้นะว่าน้องเขาขายอะไรเพราะว่าเป็น มีสกุชชี่ช็อปหรือเปล่าใช่ แล้วก็ส่งมาให้ฮาร์ทนั่นเอง นะครับค่าส่งนะครับ42 บาทนะ ส่งแบบ EMS นะครับ กล่อง ไซส์ขอไข่นะครับ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนต้องขอประทานอภัยนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ชอบพัสดุแบบ FC มากเลยนะแกคือไม่ได้แบบเป็นของฟรีนะคือแบบมันจะได้ลุ้นด้วยไงว่า ข้างในอ่ะมันเป็นอะไรเพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นแบบสั่งเนาะที่เราแบบเราสั่งโอ๊ยเจ็บ คือกรรไกรคือแบบเดินหาอ้อมบ้านมันหาไม่เจอก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะเอากรรไกรที่ไหนมาตัดนะครับเราก็เลยต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับได้แล้วนะครับก็น่ารักมากๆเอ้ยเพิ่งเห็น มันมีเป็นแบบสติกเกอร์หมีนะนี่เห็นไหม หมีน่ารักแบบ เฮ้ยชอบคือฮาเป็นคนชอบหมีด้วยนะครับก็อันมันน่ารักมากๆก็เป็นแบบ โปร่งประกายน่ารักน่ารักชอบชอบก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย คือแบบชอบโมเมนต์แบบปาดปาดแบบนี้นะ ไม่รู้อะโรคจิตหรือเปล่า แต่ว่าชอบนะครับ อีเลย แกะมาแล้ว โอ้ ตาดาอะไรของข้างใน โอ้ แกเป็นสกุชชี่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ มีถุงซิปล็อกด้วยนะครับ หอม แล้วก็เดี๋ยวเรามาหาโน้ตก่อนนะครับ นี่ไงโน้ตจาก FC นะครับ เป็นน่ารักมากๆ ก็แบบเป็นซองจดหมายน่ารักน่ารัก เชะเราต้องแกะแบบปราณีประนอม มีอีกไหมหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันเลย สวัสดี สวัสดีฮาร์ทเราส่งของให้กะจะส่งในวันเกิดแต่ไม่มีเวลาของอ่านไม่เยอะ YouTube Channel เราตามนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้นะครับ ก็เป็นชื่อเดียวกับ IG นะครับ ก็นี่เป็น memo paper นะครับ เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ ชึบแกะเลยนะครับ คือแบบฮาร์ทเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเขียนอะไรนะ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจ ก็แต่ว่าชอบแบบ memo paper นะมันน่ารักดีอ่ะกะว่าจะสะสมแต่ว่าไม่รู้ดิ มันแบบเดี๋ยวพอใช้ก็จะเสียดายนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่กันเลย ของที่น้อง เอ้ย ของที่เพื่อนเขาส่งมาอย่างแรกนะครับ ไม่ใช่น้องดิ ก็จะเป็นบัชบันหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะเป็นวาฟเฟิล Hello Kitty นะ แล้วก็เป็นโดนัท2อัน น่ารักมากๆ คือแบบเป็นสกุชชี่ใหม่เลยนะ น่ารักนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็ขอบคุณสกุชชี่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าว่าใครอยากจะไปส่อง IG หรือไปส่อง YouTube ก็อย่าลืมไปส่องด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย